ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อม คุณณัฐิพงศ์ บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง ร้านอาหารตาลคู่และรีสอร์ท รับบริการจัดเลี้ยงประชุมสัมมนา ห้องพักสะอาด บรรยากาศเงียบสงบ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ อาหารสะอาดรสชาติอร่อย ตาลคู่รีสอร์ท ถนนเฉลิมพระเกียรติ ติดแยกวัดโบสถ์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม สาม เก้า แปด ห้า ตาลคู่รีสอร์ท บริหารงานโดยสจสุภาพขุนศรี
ท่านผู้ชมครับช่วงที่สองของรายการกีฬาเมืองคอนทางสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องโชว์ใต้ วันนี้นำท่านผู้ชมมาพบกับ คนเด่นคนดังของวงการกีฬานะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนบ้านสำนักขัน ตำบลสามตำบลอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้จะได้นำท่านผู้ชมมาพบกับ ท่าน นายกสุรศักดิ์ใจรักษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามตำบล ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่ มีความชื่นชอบในเรื่องกีฬาและตอนนี้ล่าสุดก็ได้ แต่งตั้งเป็นประธานชมรมกีฬาสนุกเกอร์จังหวัดนครศรีธรรมราชคนใหม่ล่าสุดด้วยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับ ท่านสุรศักดิ์ชัยรักษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามตำบลครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับดีครับดีครับดีครับ
เป็นไงครับน้ำท่วม
ท่วมเยอะ
เยอะนะครับปีนี้
ครับเยอะเยอะเยอะกว่าประวัติศาสตร์อะ
ครับ
ประวัติศาสตร์มาช่วงกลางคืน
มาไม่ทันตั้งตัวเลย
มาทันตัว
โอ้โหเหนื่อยมากผมติดตามท่านนายกปฏิบัติหน้าที่ตาม Facebook ช่วยเหลือชาวบ้านโอ้โหสุดยอดมากๆครับเพราะที่ตรงนี้เป็นที่ที่น้ำท่วมหลากผ่านมาแล้วก็รุนแรงมากค่อนข้างรุนแรงมากปีนี้
ท่วมหนัก ครับ ครับโดยถนนสายเอเชียกั้นไว้ด้วยและฝั่งนี้โรงเรียนสำนักขันวัดสำนักขันตลอด
ครับ
มีน้ำมาเอ่อท่วมระดับ คอ
เหมือนที่นี่ก็เหมือนเป็นถนนนี่เหมือนเป็นเขื่อนเลยรองรองรับน้ำเลยฝั่งท่านผู้ชมได้ชมทางที่โรงเรียนนี้ก็มีน้ำท่วมขังสูงมาก
แต่เขื่อน ใช่ ครับ นี่ ครับ
ถึงขนาดไหนได้ครับท่านนายก
ก็ประมาณถึงถนนน่ะ
ถึงถนน
ถนน
เกือบสองเมตรนะครับ
ข้ามถนนไปอีก
ข้ามถนนไปอีกครับโอ้โหหนักมากถือว่ามีความ
ครับ
ประชาชนเดือดร้อนมากแล้วก็มีความเสียหายทางพืชสวนไร่นาแล้วก็ทรัพย์สินมากพอสมควร
จะร้อน ครับ
มาถึงเรื่องกีฬาดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ อยากท่านท่านผู้ชมจะได้รู้จักนายกสุรศักดิ์ใจรักษาแล้วครับต้องทราบประวัติความเป็นมาหน่อยครับท่านนายกครับทราบว่าเคยเรียนที่นี่มาก่อนแล้วไปเรียนที่ไหนต่อแล้วมาเป็นมาอย่างไงจึงมาเป็นนายก
ครับ ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลสามตำบลครับ
ก็ขอเล่าบอสังเขป
ครับ
คือตอนประถมก็เรียนโรงเรียนวัดสำนักขัน
ครับ
ก็จบจากโรงเรียนวัดสำนักขันก็ไปขึ้นมต้น
ครับ
ที่โรงเรียนร่อนบินบุญเกียรติวัดสุนทราวิวัฒน์
ครับ
จบจากชั้นมต้นก็หันไปเรียนช่างก่อสร้าง
ครับ
ช่างก่อสร้างที่กรุงเทพ
ครับ
ไปเรียน ช่างเทคโนโลยีไทยสุริยะ
ครับ
ปวช
ครับ
พอจบจากปวชก็หันมา เปลี่ยนแนวมาเรียนของสายกฎหมาย
ครับ
ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
ก็ จบออยู่นิติศาสตร์
ครับ
พอจบจากรามก็ไปสอบตัวทนายตัวทนายความก็ทำทำงานทนายความอยู่สองปี
ครับ ครับ
ครับสองปีก็มาลงนายก
ครับโอ้ตอนนั้นมาลงนายกผมติดตามข่าวท่านนะครับโหสดมากครับทนายหนุ่มมาลุกมาเป็นนายก องค์การบริหารส่วนตำบลสามตำบลซึ่งพื้นที่แห่งนี้ถือว่าเป็นที่พื้นที่คร่ำหวอดของนักการเมืองดังๆหลายท่านนะครับว่าท่านชำนิศักดิเศษนะครับท่านอภิชาติศักดิเศษซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆกับที่โรงเรียนแห่งนี้นี่เองนะครับแล้วต่อมาเป็นมาอย่างไรครับถึงได้มาเสนอตัวอาสารับใช้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลสามตำบลแห่งนี้ครับ
ใช่ ครับ คือจาก จากในตอนที่เรียนรามคำแหง
ครับ
คือก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการออกค่ายอาสาการทำงานเกี่ยวกับสังคมอยู่อยู่แล้วเพราะว่าโดยมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยจะจะสอน
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะวิชา
ครับ
ไปช่วยเหลือชุมชนไปช่วยเหลือหลายอย่างไป มีกิจกรรมที่ที่มันปลูกฝังมาของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ก็คิดว่าเรามีวิชาจาก เด็กบ้านนอกไปเรียนที่กรุงเทพ
ครับ
เห็นบริบทของท้องถิ่น ที่ยังต้องมีการพัฒนาต้องมีภูมิความรู้องค์ความรู้จากจากผู้ที่มี มีแนวคิดมีหลักคิดว่าเออน่าจะ ลงมาตัดสินใจเพราะโดยอาชีพทนายความอยู่ ทำงานก็สบาย แต่เห็นปัญหาหลายๆหลายอย่างเลยตัดสินใจว่า เรา มาตั้งหลักมาวางแนวให้ ในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่น และรุ่นต่อๆไปก็ได้จะได้ มีการ มาพัฒนา
แสดงว่ามีตั้งแต่นายกสมัยตั้งแต่สมัยเรียนประถมมัธยมและเรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้วนี่มีจิตอาสาตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วคือชอบชอบช่วยเหลือชาวบ้านชอบช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าเป็นเป็นในส่วนหนึ่งเห็นในภาวะสังคมเพราะว่าหลายๆอย่างที่
ครับ
ต้องการที่จะ ช่วยเหลือสังคม
ครับ ก็เป็นตำบลอีกตำบลหนึ่งที่ ส่งเสริมกีฬาอย่างแท้จริงครับนี่ก็คือตำบล สามตำบลอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านนายกได้ ได้ผมได้ติดตามข่าวเนี่ยทราบว่า วางแผนเรื่องการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องถนนหนทางเรื่องน้ำเรื่องต่างๆเรื่องสวัสดิการชุมชนเรื่องการศึกษาเรื่องศาสนาและที่สำคัญเรื่องการกีฬานี่ที่นี่เนี่ยมีชื่อเสียงมากแล้วก็มีประชาชนและเยาวชนเนี่ยให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรม
ครับ
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับเป็นไงครับถึงได้มองเรื่องกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาคน
ครับ คือ ในหลักของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ครับ ครับ
คือปัญหาสังคมตอนนี้คือเรื่องอบายมุขไม่ว่าเรื่องของ เด็กติดเกมเด็กติดยาเสพติดอะไรต่างๆแต่กระบวนการที่เราจะแก้ไขปัญหาได้วิธีปราบปรามเป็นเรื่องที่ปลายเหตุ
ครับ
แต่ต้นเหตุคือเด็กเยาวชนเขามีกิจกรรมมีเวทีที่จะแสดง
ครับ
มีเวทีที่จะ กีฬาดนตรีอะไรต่างๆเขาจะสามารถที่จะ มีการต่อเนื่อง
ครับ
ขับเคลื่อนต่อเนื่อง พอมีกิจกรรมแล้วเด็กอ่ะจะมีช่องว่างน้อยในการที่จะไปเรื่องอบายมุข
ครับ ครับ ก็เป็นที่มาของการส่งเสริมเรื่องการแข่งขันกีฬาหรือจัดกิจกรรมด้านกีฬาในเป็นถือว่า
ใน
ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหมครับ
คือถือว่าเป็นนโยบายนโยบายที่ให้ให้ไว้กับกับวันที่มาเลือกตั้ง
นโยบาย ครับ
ให้ไว้ว่าวันนี้การพัฒนาโดยอำนาจหน้าที่ของอบตหรือท้องถิ่นมีหลายอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าเป็นคุณภาพชีวิตมนุษย์
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเด็กเยาวชนผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
ซึ่งโดยอบตสามบนเนี่ยโดยนโยบายที่วางไว้ในส่วนของการมองกรอบเรื่องของ พัฒนาคน
ครับ
หนึ่งเด็กเยาวชนมีในเรื่องของการศึกษา
ครับ
เรื่องศึกษาก็จะมีการเรียนพิเศษ
ครับ
ให้เรียนพิเศษทุกวันเสาร์
ครับ
เรื่องของโครงการเด็กวัด
ครับ
เรื่องของโครงการกีฬา
ครับ
เด็กเยาวชนเนี่ย ในภาวะหน้าที่ของเขาคืออยู่ในกรอบของการศึกษาและเพื่อให้เขาหลุดพ้นจากปัญหาสังคม และวัยกลางคนเนี่ยจะใช้กำหนดเรื่องของอาชีพ
ครับ
เรื่องของเรื่องของสุขภาพ
ครับ
อาชีพตอนนี้ยกตัวอย่างเช่น ไข่เค็มบ้านวังใส
ครับ ครับ
กลุ่มเครื่องแกงสามตำบล
ครับ
กลุ่มปลาดุกร้าสามตำบลซึ่งตอนนี้ก็ปลาดุกร้าก็สามารถที่จะจำหน่ายไปถึงดูไบ
ครับ
เครื่องแกงยอดขายประมาณเดือนละ
ครับ
หนึ่งแสน
โอ้โหเยอะนะครับ
ครับและไข่เค็มก็สามารถที่จำหน่ายได้ต่อเนื่องและจะมีกลุ่มอาชีพอื่นๆขนมไทยนี้บวกเข้ามา
ครับ
ในส่วนของผู้สูงอายุผู้สูงอายุก็ในส่วนของการจัดตั้งศูนย์พัฒนาผู้สูงอายุ ทุกวันที่ สิบห้า สามสิบ ก็จะมาร่วมกิจกรรม
ครับ
ช่วงเช้าก็สวดมนต์ออกกำลังกาย
ครับ
ตารางเก้าช่อง
ครับ
เรียนภาษาอังกฤษและก็ อาชีพเล็กๆที่ให้กับเขา ในในส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาในส่วนโครงสร้างพื้นฐานก็ถือว่า เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าไฟฟ้าประปาถนน
ครับ
ก็สามารถที่จะได้งบประมาณจากส่วนกลางมาเยอะ ปีนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดล้าน
ครับ
สิบเอ็ดล้านที่ได้สิบสองสิบสองล้าน
ก็ถือมาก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 พอสมควรทีเดียวครับ
ครับสิบสองล้านกว่า
ครับครับ
ก็ในส่วนของ น้ำประปา
ครับ
ในส่วนของถนน
ครับ
ทางก็ถือว่า ให้ครอบคลุมตามหน้าที่ และมาในส่วนของสำคัญของกีฬากีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ
ครับ
เป็นหลักที่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ให้มีคุณภาพ
ครับ
วันนี้ก็ ท่านรองยศกอ เห็นว่าสังคมปัญหาที่เกิดขึ้นครอบครัวอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นโรงเรียน
ครับ
เด็กหลุดออกจากการศึกษา
ครับ
และปัญหาเนี่ยเด็กเนี่ยคือพลังของการที่จะขับเคลื่อนประเทศ
ครับ
ขับเคลื่อนประเทศการพลังของเขาจะเป็นการไปดูแลประเทศแต่ถ้าหากสังคมเด็กเยาวชนยังไหลไปตามวัฒนธรรมประเพณีหรืออะไรต่างๆที่ไม่ดี มันก็ทำให้สังคมหรือประเทศอ่อนแอ
ครับ
และสิ่งที่สำคัญคือการกีฬา
ครับ
กีฬาที่จะสามารถที่จะนำให้เด็กเนี่ยไปสู่เด็กที่คุณภาพได้ได้สุขภาพ
ครับ ครับ
ได้มิตรภาพ
ครับ และได้เป็นอาชีพด้วย
และที่ ได้เป็นอาชีพ
ครับ
เพราะว่าที่สำเร็จ
ครับ
จากโครงการปฐมลีกตอนนี้ก็ได้ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬา
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเด็กกำพร้าสอง
ครับ
พ่อแม่ไม่มี
ครับ
ไปเรียนอยู่กินนอนก็ถือว่า หนึ่งชีวิตที่เขา ถ้าหากไม่มีโครงการสามตำบลผลสำเร็จ
ก็แทบจะมีโอกาสเลยแต่นี่มีโอกาสสำหรับเขาแล้ว
ไม่มี มีโอกาสเพราะว่าวันนี้เรื่องปัจจัยของเศรษฐกิจด้วย
ครับ ครับ
อะไรต่างๆที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการส่งให้ลูกเรียนแต่ทางทางรัฐ ของการที่จะไปเรียนโรงเรียนคือ กีฬา
ครับ
กีฬาก็ในส่วนของ กีฬาที่จัด ของสามบนก็มีหลายทั้งทั้งปี
หลากหลายผมเห็นแล้วทั้งปีเลย
ทั้งปี
ทัวร์นาเมนต์ทั้งปีเลยมีไงเล่นทั้งปีเลย
ครับ นะครับ
แสดงว่าท่านนายกให้ความสำคัญกับเรื่องกีฬาเนี่ยไม่น้อยกว่าเรื่องอื่นๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านนายกได้ย้ำว่าการให้เด็กเนี่ยมาสนใจกีฬาเนี่ยเป็นการพัฒนาคนการพัฒนาคนจะนำไปสู่การพัฒนาชาติการพัฒนาเรื่องการศึกษาเนี่ยคือสิ่งแรกต้องทำคือการพัฒนาคนใช่ไหมครับพัฒนาคนก่อนพอได้คนได้แล้วเนี่ยเรื่องเรื่องอื่นก็ได้ตามหมดเลยแต่ว่านายกก็ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่
มองข้ามสิ่งอื่นเลยคือทุกอย่างนโยบายทุกอย่างนายกสามารถที่จะ
ครับ
เข้าถึงประชาชนได้ แล้วก็เป็นรูปธรรมแล้วก็ปฏิบัติได้ชัดเจนแล้วก็เป็นผลงานที่ชัดเจนตอนนี้ ท่านนายกมีตอนนี้เป็นนายกมากี่ปีแล้วครับ
ได้เข้าการต่อต่อต่ออายุ
ต่อต่ออายุแล้วใช่ไหม
ต่ออายุของของคสคสช
เออ ครับ ครับผม
ครับ
กลับมาเรื่อง ของกีฬาครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่มาวันนี้ก็นอกจากจะมาพบกับท่านนายกคนเก่งนายก ที่ดีคนหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ เรายังมาติดตามเรื่องการแข่งขันกีฬานะครับ กีฬาฟุตบอลนะครับ
ฟุตบอลวอลเลย์บอล
ที่สนามนี้นะครับ และก็วอลเลย์บอลด้วยนะครับ
ครับ
เล่าตรงเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยครับว่าเป็นมาอย่างไรครับกีฬา สามตำบลปฐมลีกครับใช่ไหมครับ
ปฐมลีกครับ คือ การแข่งขันกีฬาที่ที่เมื่อก่อนมันจะมีโครงการ สามตำบลครับ
ครับ
โครงการเดียว และก็การแข่งขันกีฬาเนี่ยจะมีช่วงเมษา
ครับ
มันจะเป็นช่องว่าง
ครับ
ให้เด็กเพราะว่าก่อนเมษาไม่มีอะไร
ครับ
หลังเมษาไม่มีอะไร
ครับ
มีแต่ช่วงเมษา และการแก้ปัญหาในสังคมก็ยากก็เลยร่วมคิดกันร่วมทำไม่ว่าผู้ใหญ่กำนันไม่ว่าจะเป็นท่านสจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางคุณครูท่านผอโรงเรียนทุกโรงเรียนว่าวันนี้เราจะทำอย่างไรว่าให้มี กิจกรรมที่มีการต่อเนื่องและมีระยะยาว
ครับ
ระยะยาวเพื่อวัตถุประสงค์ว่า แข่งขันแล้วเนี่ย มีการซ้อมแล้วเนี่ยมีการแข่ง
ครับ
ซ้อมแล้วแข่งเหมือนซ้อมจันทร์ พุธจันทร์คารพุธอัดศุกร์แข่ง
ครับ ครับ
จันทร์คารพุธอัดศุกร์แข่งคือระยะเวลาเหมือนปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามจะจัดสี่เดือน
ครับ
ระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยการซ้อมแล้วแข่งซ้อมแล้วแข่งซ้อมแล้วแข่งจนถึงสี่เดือนเนี่ย มันจะได้บริบทของการพัฒนาจริงๆก็ ก็คิด ในปีแรกก็ใช้ฟุตบอลอย่างเดียว
ครับ
ฟุตบอลอย่างเดียวก็ ถือว่าก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าเนื่องจากปีแรกก็เอาชุดของ แข่งขันเสร็จเนี่ยจะคัดตัวไปแข่งขันของอบจที่ท่านรองยุทธกับท่านนายกมาโนช
ครับ
ได้จัดขึ้นคืออบจครับ
ครับ อบจครับ
อ่า
ครับ
ปีแรกพอปีที่สองก็คิดว่า ต้องมีของผู้หญิง
ครับ
ของผู้หญิงเพราะว่าเรามีความหลัก
ปีนี้ปีที่ครั้งที่ไหนแล้วครับ
ปีที่สี่
ปีที่สี่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
ปีที่สี่ครับปีที่สี่และมีการแข่งขันเย้าเยือน
ครับ
เย้าเยือนจากสมมติว่าโรงเรียนวัดสำขันวันนี้วันนี้คู่เปิดสนามคือโรงเรียนวัดสำนักขันกับ
ครับ
บ้านสำนักบ้านเรียบ เอฟซี
ครับครับ
แข่งวันนี้เสร็จ
ครับ
สำนักขันก็ต้องไปเยือนของสนามเหย้าของของ
ครับ
สำนักบ้านเรียบ
ครับเหมือนเหมือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับ
เอฟซีพรีเมียร์ลีก
<laughs> ครับผม
ครับ ก็แข่งขันเหมือนบอลเล่เหมือนกันก็จะใช้ในการเย้าเยือนเย้าเยือนในการที่จะแข่งขันและเด็กที่สำคัญคือได้รู้จักมิตรภาพ
ครับ ครับ
เห็น เวลาไปเจอกันเขาจะกอดคอคือคือเห็นบรรยากาศเลย
ครับ จะรู้จักมากขึ้นจะคุ้นเคยมากขึ้นนะครับผม
รู้จักมากขึ้นคุ้นเคยมากขึ้น ก็กีฬาที่สร้างมิตรภาพได้กับเด็กเยาวชนก็และในส่วนของ
ครับ
ปีนี้ก็เชิญนักศิลปินมา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหลวงไก่กาดเมืองคอน
ครับ ครับ
มาร่วมเป็นพิธีเปิดเปิดเปิด
ครับ
คู่พิเศษ
ครับ
ให้เพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจจูงใจให้เด็กว่าขนาดศิลปินยังเล่นดนตรียังเล่นกีฬา
ครับ
แล้วเขาเป็นนักเรียนเขาก็ต้องมาเล่นกีฬา
ก็ต้องสนใจตามผู้หลักผู้ใหญ่หรือสนใจศิลปินหรือว่าดาราของเขาด้วย
ใช่
คือเป็นไอดอลก็คือเป็นเหมือนเหมือนถึงว่าเป็นแรงจูงใจให้เด็กมาสนใจนักกีฬามากขึ้น
ใช่ ไอ อ่าเพราะว่าเขามีความเป็นไอดอลของนักดนตรีอยู่แล้วและจะบวกกับกีฬาการเสริมมีแรงบันดาลใจที่จะจะเห็นความสำคัญเรื่องกีฬามากขึ้น
ครับ ครับผม ครับ ครับ
มากขึ้นในส่วนของการจัดลีกลีกจะมีลีกของวอลเลย์บอลและฟุตบอล
แล้วการแข่งขันครั้งนี้มีมีการจัดการแข่งขันลีกทั้งฟุตบอลทั้งวอลเลย์บอลเนี่ยลีกวอลเลย์บอลกี่ทีมครับลีกวอลเลย์บอลกี่ทีมและลีกฟุตบอลกี่ทีมครับ
ลีกวอลเลย์บอลก็เจ็ดทีม
เจ็ดทีม
ฟุตบอลก็เจ็ดทีม
ครับผมแข่งตั้งแต่
ครับ
วันไหนถึงวันไหนครับ
วันนี้ที่จริงเริ่มวันที่เก้าแต่ติดภาวะน้ำท่วมที่ท่านรองยุทธได้ได้
ครับ เปิดหัวแล้วเมื่อกี้ครับ
เปิดไว้แล้ว ก็จาก วันวันนี้
ครับ
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ก็ไปปิดสนามประมาณวันที่หกมีนา
ครับผมนี่เราบันทึกเทปวันที่สิบเจ็ด
หก ครับ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับไปสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ หกมีนาคม
หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรืออยู่ละแวกใกล้เคียงก็มาติดตามชมและเชียร์ลูกหลานของท่านได้นะครับทุกวัน
ครับ ครับ จะใช้ช่วง
วัน
จันทร์
จันทร์พุธ
พุธ ศุกร์
ศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับทั้งสามวันนะครับมีแบบแข่งแบบเหย้าและเยือนนะครับ
ครับ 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 เยี่ยมเล่าเย่าละเอียด
เหย้าเยือนนะครับก็นำผลแพ้ชนะมานับคะแนนในตารางคือหมายความว่าคนที่ได้คะแนนสูงสุดก็ได้เป็นแชมป์ในรายการนี้ไปเลยนะครับในบรรดาเจ็ดทีมเนี่ยคือคนที่ได้คะแนนสูงสุดแต้มสูงสุดทั้งเหย้าและเยือนเนี่ยคนนั้นก็ได้เป็นแชมป์
ใช่ ครับ ใช่
ในครั้งที่สี่ครั้งนี้
ครั้งที่สี่แล้วก็จะมีถ้วย
ถ้วยเลย
ถ้วยเอาถ้วยคือใครที่ได้ได้แชมป์น่ะจะได้หนึ่งถ้วย
ครับ หนึ่งถ้วยเลย
จะไม่จะไม่มีที่หนึ่งที่สอง
ไม่มีที่หนึ่งสอง
และที่สำคัญคือได้รับการสนับสนุนจากท่านมาโนชแสนพงศ์
ครับ
นายก สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
ให้สนับสนุนถ้วยสองลูกลูกใหญ่ๆ
ครับผม
ให้เด็กได้ภูมิใจว่าปีหน้าต้องเอาถ้วยลูกนี้ให้ได้
ครับ ก็เป็นแรงจูงใจนะครับและขับเคลื่อนพลังให้เด็กเนี่ยได้เล่นกีฬาแล้วที่สำคัญคือว่าไม่ไม่มุ่งผลแพ้ชนะกันแต่ว่ามุ่งเป็นความเป็นฮีโร่
ฮีโร่
ความเป็นฮีโร่ของเด็กมากกว่าเงินรางวัลเนี่ยเป็นส่วนน้อยแต่ว่าฮีโร่คือหมาได้ถ้วยได้การชื่นชมจากผู้ปกครองได้ชื่นชมจากคุณครูให้เป็นฮีโร่และอนาคตต่อไปข้างหน้าเด็กเหล่านี้ไม่แน่อาจจะเข้าสู่ทีมชาติก็ได้
ใช่ ส่วนน้อย ครับ ใช่
ไม่แน่นะครับอาจจะสู่ทีมชาติก็ได้
ครับ คืออาจจะเป็นช้างเผือก
จะเป็น
และได้มีโอกาสที่จะได้ไปสู่ กีฬาที่ใหญ่ๆขึ้นไป
เป็นตัวแทนจังหวัดก่อนแล้วก้าวจากตัวแทนจังหวัดก็เป็นระดับชาติได้หรือระดับ
ครับ ครับ
เอเชียระดับอะไรก็ว่านไปท่านผู้ชมครับนอกจากท่านนายกสุรศักดิ์ใจรักษานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะ
ครับ
มุ่งเป้าเน้นการพัฒนาคนนะครับพัฒนาตามนโยบายขององค์การบริหารส่วนตำบลแล้วนะครับท่านนายกจริงๆแล้วยังชอบอยู่อย่างนะครับแต่บอกท่านผู้ชมว่ามวยครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับได้ สนับสนุนมวยด้วยทำค่ายมวยด้วยตอนนี้ครับเป็นไงครับ
ครับครับก็ตอนนี้ก็ ได้จัดตั้งศูนย์
ครับ
ศูนย์กีฬา
ครับ
ศูนย์กีฬาอบตสามบนก็จะมี มวย
ครับ
มวยไทยก็ฝึกซ้อมตั้งแต่ วันพุธถึงวันอาทิตย์ จะมีเทควันโด
ครับ
เทควันโดจะมีการเสาร์อาทิตย์ให้เด็กมาเล่นเทควันโดและจะมีฟุตบอล
ครับ
ฟุตซอล
ครับ
เสาร์อาทิตย์เพื่อให้เขาวันหยุดได้มีกิจกรรมมาฝึกซ้อมจากเด็กเด็กป หนึ่งไปสู่ถึงเด็ก เยาวชน
ครับ
ก็มีการจัดแล้วก็หากมีการแข่งขันที่ไหนก็ไปช่วยกันเพราะว่าวันนี้ถ้าเหมือนท่านรองยุทธก็ได้ไปช่วยเหลือผมก็เจออยู่ตลอดการจัดการแข่งขันกีฬาที่ต่างๆเพราะว่าเหมือนหัวใจเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
คือคือเข้าใจเจตนาที่จากการพัฒนาของคน ก็การจัดมวยอะไรต่างๆก็จะรู้ว่าทุกกีฬาทุกประเภท
ก็พี่น้องประชาชนก็ มี ลูกหลานก็ส่งมาเรียนที่นี่มาฝึกกีฬาที่นี่นะครับชอบกีฬาประเภทไหนก็เลือกเล่นประเภทนั้นได้เลยนะครับสรีระของท่านของลูกหลานท่านเหมาะกับกีฬาชนิดไหนก็เล่นชนิดนั้นได้เลยท่านนายกสุรศักดิ์ใจรักษาท่านนายกคนกีฬานายกคนการพัฒนาคนหนึ่งเนี่ยก็ส่งเสริมทุกชนิดกีฬาให้ลูกหลานของพี่น้องเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสนะครับเรื่องการศึกษาที่ดีเรื่องการทำงานที่ดีในข้างหน้านะครับเรื่องอาชีพที่ดีในข้างหน้านี่ก็คือกลับมาสู่ลูกหลานเราทั้งหมดเลยที่เราทำทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
เลือกได้ ครับ ใช่ ครับ ลูกหลาน คือหากเราเหมือนท่านรองยุทธพูดเมื่อกี้ว่า ถ้าคุณพัฒนาแล้ว
ครับ
ทุกอย่างก็จะมีการพัฒนาแต่หากคุณพัฒนา ไม่พัฒนา
ครับ
สิ่งอื่นก็
ทำอะไรไม่ได้ <laughs>
ทำไม่ได้ ไปได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณมีความเข้มแข็งโดยบริบททุกอย่าง
ครับ
เริ่มต้นจาก ต้นกล้าเนี่ยคือเด็กเยาวชน
ครับ
ที่เขาจะมีความแข็งแกร่งต่อไปข้างหน้าเขาจะเป็นพลังของประเทศได้แต่ถ้าเด็กเยาวชนณวันนี้อ่อนแอ
ครับ
หลุดจากการศึกษาเกี่ยวข้องยาเสพติด
หมดอนาคตเลย
หมดอนาคตส่วนหนึ่งกำลังประเทศขาด
อ่อนแอด้วย
ขาดทรัพยากรมนุษย์ที่จะไปพัฒนา
เราจะแข่งขันกับประเทศอื่นก็คงยากลำบากทีนี้เพราะเยาวชนเนี่ยเราแย่หมดแล้ว
ยาก แย่ครับ
ไปไม่รอดแล้วถ้าเยาวชนเข้มแข็งประเทศชาติเข้มแข็งก็ทำให้เราต่อสู้กับประเทศอื่นๆได้ด้วย
เพราะ ใช่
และที่สำคัญคือนำมาสู่การสร้างชื่อเสียงให้กับ สังคมบ้านเราแล้วก็ประเทศชาติเราด้วย
ใช่ ครับ
ถือว่าท่านนายกทำงานหนักมากผมเป็นสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุ่มเทเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจุฬาภรณ์ชาวสามตำบลอย่างแท้จริงนะครับผมมาร่วมกิจกรรมของท่านบ่อยครับทุกเกือบหลายๆครั้งนะครับก็ได้เห็นท่านเนี่ยทุ่มเทเรื่องการกีฬาผมก็เลยวันนี้มาหาท่านโดยเฉพาะเลยให้พี่น้องได้รับทราบถึงการพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลสามตำบลนะครับ
ครับ
สุดท้ายใกล้จะหมดเวลาแล้วท่านมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในการชวน มาชมการแข่งขัน ทั้งฟุตบอลทั้ง วอลเลย์บอลด้วยครับ
ครับก็ ในส่วนของ กีฬาสากลปฐมลีกมีวอลเลย์บอลและฟุตบอล
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ ที่ใช้เวลาเป็นเดือน และก็อยากจะให้ ผู้ปกครอง คุณครูหรือ ผู้ที่สนใจ เข้ามาเป็นขวัญกำลังใจ เด็กเนี่ยจะมีพลังแรงพลังถ้ามีแรงเชียร์
ครับ
เด็กจะมีพลัง เมื่อผู้ใหญ่ สนใจ ก็ ในช่วงระหว่างตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่หกมีนาเนี่ยก็ขอเชิญ
มามาลูกหลาน
มามาดูชมลูกหลานให้ขวัญขวัญกำลังใจ
ครับ
และก็เด็กไทยเด็กบ้านเราจะมีความเข้มแข็ง และจะมีความเขาเรียกว่ามีความสมบูรณ์ ในส่วนของร่างกายอะไรต่างๆและก็จะเป็นเด็กที่มีคุณภาพต่อไปก็ถือว่า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทางท่านรองยุทธ
ครับ
ซึ่งซึ่งได้มาเจอกันตลอดเวลาการจัดงานก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะ
ครับ ผม
ก็เจอ
ผมชื่นชมท่านหลาย
ครับ
ๆ เรื่องครับเพราะว่าผมเห็นแล้วท่านเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่
ครับ
แล้วก็หันมาพัฒนาเน้นความสำคัญเรื่องพัฒนาคน ผมก็อดที่จะมาพาพี่น้องประชาชนมารู้จักท่านไม่ได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เป็นวันที่พิธีเปิดการแข่งขันนะครับ
ไปที่ไป
พิธีเกือบพิธีเปิดนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายเวลาหลายวันนะครับ เชิญชวนท่านผู้ชม มาชมการแข่งขันและแม่กำลังใจลูกหลานของท่าน ท้ายที่สุด
ก็
จากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่สนใจเรื่องกีฬาอีกนิดนึงครับ
ครับ ก็ในส่วนของผู้ภัยก็ขอให้คนใต้เข้มแข็งสู้ๆกับ
ครับ ครับ
อุทกภัยที่ผ่านมาให้เป็นกำลังใจ และก็ขอบคุณทาง ผู้ที่มาช่วยเหลือไม่ว่าจากต่างจังหวัดที่ ถือว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน ก็ในในส่วนของกีฬา
ครับ
ก็ ให้ ทางท้องถิ่นหรือว่าชุมชนช่วยกันสนับสนุนช่วยกันพาเพราะว่าห่วงเวลาชีวิตเรามีไม่มากแต่เราสามารถที่จะทำให้กับเด็กเยาวชนสามารถที่จะมีอนาคต มีเป็นเด็กที่มีคุณภาพต่อไป และที่สำคัญก็ขอบคุณท่านรองอีกครั้งหนึ่งที่ให้การสนับสนุนให้เป็นประธานชมรมสนุกเกอร์
ครับ ครับ
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็เดี๋ยวจะร่วมจับมือร่วมกันพา
ครับ ครับ ครับ
ภายใต้ทุกกิจกรรมที่มีความสำคัญกับการพัฒนา
ครับ
มนุษย์พัฒนาคนให้มีความ มีคุณภาพ ก็ถือว่าทางท่านรองยุทธให้เกียรติที่ได้ เป็นประธานชมรมสนุกเกอร์ก็จะมีจัดสนุกเกอร์สักครั้งหนึ่ง
ได้ครับยิ่งดีเลยครับ
นะ ก็ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับก็ ช่วงสุดท้ายนี้ก็รายการกีฬาเมืองคอนนะครับช่วงเบรกที่สองก็ได้มาสัมภาษณ์ท่านนายกสุรศักดิ์ชัยรักษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็ทางรายการก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราครับมีทั้งสวนอาหารร้านอาหารคุ้มท่าช้างนะครับตานคู่รีสอร์ทแล้วก็บริษัท วาย ซี Engineering and โอ เอ จำหน่ายให้เช่าเครื่องถ่ายเอกสารทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็รายการกีฬาเมืองคอนนะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับจะมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ครับตอนนี้เวลาหมดหมดเวลาครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนในเวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆเพราะๆอาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อม คุณณัฐิพงศ์บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง